55 9
เชิญท่านกะทิ
55 90
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆทองภักดีเป็นผู้สร้างสรรค์ขอที่งานจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปแล้ว ได้
อย่าสุดเด้อ ไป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 ดันไป ดันไปเลย ดันไปเลย
พี่นี่เลย
ดันไปดันไป ดันไปดันไป
ถ้าเตรียมเบิ่งหมองหน้าฐานเราเบิ่งเส้นทางในบ้านนี้เด้อเพื่อมันไปทางพุ่น เตรียมไว้เตรียมไว้
ดันไป ดันไป
เตรียมหาจุดตกไว้
ดันไป
โอ้เรามองได้ดอกเนาะ
430
ไป คือฐานน้อยที่จะน้อยเดี๋ยวขามหนองเลย นี่หลงเบิ่งอยู่ ฝาหัวเยี่ยมเปิดเรียบร้อย
400รถละ
หากว่าแล้วแต่เข้าไปบังนะครับ
420รถ
บ่สอดแล้ว เจ้าไฟมันติดแล้วว่าหั่นน่ะไฟ มันไฟหัวมันเปิดมันติดแล้ว
เข้าไปบัง
ป่าซื้อหรอก
บัง
เห็นบ่
ใจรอนะครับ การบรรยายบอต่อเนื่องครับหางไฟเข่าหลังเมฆ ร้อยผ่านไป
อ๋ออีก300 อีก300ก็
หาอีก300จังสิได้ตังค์
ที่ เอาหน้า สูงบ่บักลานี่ ระดับสูงบ่
สูสีอยู่ สูสีอยู่ของไฟ เจ้าเดี๋ยวนี้มันเข้าจีฝามันบ่ทันโผล่ออกมาเลย
เคยเห็นจังซี่มัน400บ่ เคยเห็นจังซี่
มีเด้
บ่
มีเด้
เดี๋ยวให้ท่านนักนีจังเบิ่งกันครับ ให้ความสนใจนั้น340ผ่านไป
ออก80ออก80
เบิ่งไปเบิ่งไป
400 เป๊ะๆ โลดเด้อ
สองก้อนน้อยๆ นะ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนะครับ
60 แล้ว
กำลังได้ 60 นะครับ โอ้ย บ่ข้ามนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ กำลังตอนนี้ได้ 70 นะครับ พ่อดำไม่รู้บ่ บ่ บ่ แล้วก็บ่กับบ่มานะครับ ลงบ่ลงกับบ่ข้ามแบบนี้กำลังได้ 80 นะครับ ทำเวลานะครับ ตามเข้ามา ตึ้ง 2 90